โอ้หาบยังเด้ตนแต่ตนเต้นอยู่นี่เนาะ สบายดีล่ะ ขายยังน่ะ สบายดีเด้อเอา
เอ้า
หรือว่าผู้ใดดี อ่ามาขายหน่อไม้บ่
ไอ้วี
โอ้ยพี่พี่น้องเอ้ยไผใช่ลูกบ่ด้วยหลานบ่นี่
ล้าน
<coughs> อ๋อ
พาลูกไว้
โดยป้าลูกเพื่อนผู้บ่น่ะ
โอ้ยลูกหาก็ดีแต่ดีไทยไอเออ
โอ
ไทยหมด้ช่องเลยไป
ใครอีกแล้ว
ไข่เบิดซอง
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยซื้อออกซื้อยาไปให้แล้วบ่แหละ
โดยซื้อละไอ
โอ้โดยสิเข้าบ้านเพิ่นบ่ได้สิไปใช้อันนี้
เขาบ้านเลยเขาบอกว่าคนในบ้านมันตาย
คนในบ้านตาย
โดย
เอาย่านบัดนี้
ยานแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเสียก็เสียเลยเนาะ
โอ้เอาไปนั่งอยู่โฮมกันจักหน่อยเถอะเดี๋ยวเฮาคุยนำจักหน่อย เดี๋ยวสิซื้อหน่อไม้ซอยนี่เนาะ โอ้เบิดเท่านี้บ่นี่หรือว่า
หมดแล้วขายปะไอเอ้ย้
ฮะ เบิดแล้วโอ โดยอ๋อขายเบิดแล้ว
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาเจอไอ้วีมื้อนี้อาหารนี่ไม่แน่เอ้ย
เลย
อ่าอันนี้ลานเจ้านี่เนาะ
เลย
โอ้ ได้จักทงมื้อนี้ล่ะ
ได้เก้าทุก
ในเก้าทงอ๋อเอ้ยวีได้ซะ
ได้เช้า
ได้ชาวเบิดแหละ
หมดแล้ว
อ๋อคือขายดีแท้
ขายปะยังว่าย่านคนแถวบ้านหันตายก็เลยย่านขายปะ
เอาย่านย่านยังคือว่ากลางเว้นอยู่
ย่านแหละยำมันไปหยอกไปเล่นไปลอกอันแหละไอ้
โอ้ลูกก็บ่สบาย
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้หลานเจ้านี่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยยังเหลือสี่ถุง ถุงละเท่าไหร่ล่ะ ห้าพันบ่แต่ชื่อหยังเจ้าน่ะคือเคยเห็นหน้าอยู่
น้อย
ชื่อนางน้อยโอ้ย
เลย
กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
ยัง
ยังทันได้กินฮอดข้าว
โดย
อ้าวใช้ทหารขายแถวนี้มีอยู่บ่หารขายนี่ เออพี่น้องเอ้ย สิย่างเข้าบ้านพุ่นนี่เนาะ
โดย
ปอ ที่โตพี่น้องเอ้ย อ่าเจ้าออกมานี่อันน่ะสิซื้อหยังเข้าไปกินนั่นนี่
ชื่อเข้า
ซื้อข้าว
เลย
บ่มีข้าวบ่เดี๋ยวนี้กะ
เลยหมดแล้วชื่อแถวบ้านหันกับแพงไง
โอ
อืม้ชอบ
อยู่พี่โลเท่าไหร่นี่
สิบพัน
โลละสิบพัน
เลย
โอ้พี่น้องเอ้ยขายน้ำไม้ได้เช้าถุงมื้อนี้
เลย
ได้อันน่ะจักจักจักโล เช้าถุง
ได้ คันช่องโล คันว่าโลอันทงละพันหันช่องโลอันนี้สามทงสิบแน่เขาขายมาแต่ทาง
สามถุงสิบ โอ
เลย้
เพิ่นต่อนี่เนาะ
เลย
ได้เงินจักพันน่ะชาวถุง
ได้สามสิบสามสิบห้า
สามสิบห้าพัน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยโดยโดย สามสิบห้าพันก็เข้าก็ได้อยู่สามโลเนาะ
โดย
โลที่สี่ก็บ่พอซำอีหล่าได้จักพันแหละ
ได้ซะ
ได้สิบห้าพัน โอ้ยพี่น้องบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะเจ้าน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือบ่เข้าโรงร่ำโรงเรียนแน่ล่ะ <coughs> เพิ่นเข้าอยู่บ่
เข้าล่ะ
อ๋อแต่ออกแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ห้องปห้าแล้วอ้อบ่มีเงิน
ฮะ อ๋อฮอดจบห้อง ป. ห้าแล้ว แต่บ่มีเงินเรียนต่อบ่ อ๋อไปโรงเรียนมต้องไปไกลบ่ล่ะ
อยู่เชตะม่วงนั่นแหละ
มาฮอดเชษฐม่วงพี่
เรียนอยู่เชตะม่วงนี่ห้องหมอ
ป๊อดโต <coughs> สิย่างออกมาก็บ่ไหวเนาะ
โดย
ไกลโพดพี่น้องเอ้ยรถรางก็บ่มี อืม ใช้น้ำในที่เจ้ากินใช้
น้ำในหันบ่ โอ้ซื้อน้ำตลอกตะเลียงเท่าทางนี่แหละทงละ
อืมกินแล้วบ่จะคือบ่เห็นหิวหยังเลยมื้อนี้
หากะ
<coughs>
ขายหมดละไม้เลยก็ซื้อไปตามทางละเมื่อเลย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย เอ้อ เราก็ข้าวน้ำก็ทันได้กินเนาะ อ่า อาซั้นเดี๋ยวละบ่าวสิเหมา <coughs> ช่วยเจ้าให้เบิดซะอีหล่ะ อ่าสี่ถุงเท่าใดซาวพันบ่
โดย
โดย อันว่ายาลูกเจ้าน่ะซื้อเมื่อแล้วว่าลูกบ่สบายซื้อแล้วบ่
โดยซื้อแล้ว
อ๋อ
อ่าเขาดีมองช่องชะมือนี่เขาดีแล้วกินยาป้อนยา
อ๋อไข้แน่แล้ว
โดยตะ
ดีขึ้นแล้วโอ
อืม ต่อแต่ไอเดี๋ยว้นี้
ยังไอ
ไอแล้ว
เออ <coughs> เราก็ไอคือกันจักเป็นอิหยัง อืมยังบ่เซาหลายมื้อเลยอืม
อืม ฝันเห็นอายคู่มือคู่มือ
บ่
โดย
โอ้ช่างเว้าแท้
<laughs> ฝันเห็นว่าอาจารย์กับไอเตียงคู่มือเลยฝันเห็น
อืม โดยโดยมานำกันแหล้วกับบ่จันมื้อนี้ก็อยู่ในรถพู้น
คือ โดย
<laughs> โดยอืม อืม กุบกบก็บ่ได้มีบ่กุบใส่
บ้า
โอ้เอาเอาเอาเราซื้อกบติดรถมาไว้โดยเป็นพลหัวเด้อ
ขอบอกขอบใจไอ้
อ่าโดยพี่น้องเอ้ยตากแดดตากนายเมี่ยงเมี่ยงเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ซื้อซื้อร้านใดก็เข้าน่ะ
ชื่อฮันอืม
เจ้าสิซื้อจักโล
ได้เงินสามสิบห้าได้ สามโล
โอ้
ซื้อแถวบ้านนะตอนไอ้บ่มาก็ซื้อแถวบ้านฮะ
โดยพี่น้องเอ้ย อืม
ซื้อเป็นชอบ
โดย อีหล่าก็ซื้อคือกันบ่ อ๋อพี่น้องเอ้ย โดยโดย <coughs> ข้าวน้ำก็ทันได้กินเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโพดโพเราก็ได้ อืม กินแล้วข้าวเช้าเด้อยังแต่ข้าวเที่ยงบ่
กินแล้วข้าวเช้า
อ๋อได้หยังกินข้าวเช้านี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ
โดย้
หาหน่อไม้ก็แกงหน่อไม้เนาะ
โดย
อันลูกอยู่นำไผซะตอนนี้
อยู่นำลูกเฮากับผัว
อยู่นำลูกนำผัว
โดย
อ๋อ หน่อไม้ไผเป็นคนไปหา
ผัวเฮาไปหา
เอาผัวไปหาแต่เจ้ามาขายเนาะ
โดย
ป๊าพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่จักโมงบุ
สิบโมงเฮามา
ตั้งแต่สิบโมงตอนนี้บ่ายสองบ่ายโมงครึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าสามสี่ชั่วโมงแล้วเพื่อสิเบิดเนาะ
โดย
อ้า <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าเอามาซะเดี๋ยวระบ่าวสิ อ่าเหมาซอยเจ้าก่อนพี่น้องนี่เนาะ อัน โล ละสิบพันว่าซั่นข้าวก็ หน่อไม้นี่แล้วหาก็ได้ยี่สิบห้าพันบ่ อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย อืม ไปซะเดี๋ยวระบ่าวสิซื้อซอย อ่าเอาล่ะเอา โดยสาวพัน อ่าแล้วอันน่ะ เฮาสิพาเจ้าไปไปซื้อข้าวเด้อ เดี๋ยวเจ้าเจ้าอันน่ะพี่น้องในห้านอยู่ทางหน้าพุ่นแหละ
โดย
เออแล้วก็เจ้าอันน่ะ คนละสิบโลนี่เอาเมื่อได้บ่
ได้
คนละสิบโลเมื่อได้อยู่เนาะ
โดย
เออโดยพี่น้องเอ้ย ไปใส่ล่ะเอาอันน่ะอันนี้ขึ้นไป อัน <coughs> ไว้ทิ่มไว้หลังรถให้ละบ่าวหั่นแหละ เดี๋ยวละบ่าวสิพาไปซื้อข้าวก่อนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทิ่มไว้หลังรถให้เลยล่ะเออโอเค ไปซะเอื้อยขึ้นรถเดี๋ยวเฮาสิอันพาไปซื้อข้าวแล้วให้เจ้าหาบเมื่อเด้อ อ่าไปพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ อ่าเดี๋ยวอันน่ะสิซื้อข้าวให้เรา ห้านขายข้าวอยู่ทางเข้าพวกก็มีบ่
มี
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเฮาสิซื้อให้แล้วก็ อ่า สิหาบให้เราหาบเมื่อพี่น้องนี่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยก็สิพาทางเอ้ยวีเพิ่น อ่าปลดออกเด้อกบก่อนปลดเสื้อเอาก่อนมันบ่ยังบ่มีสายเดี๋ยวหาสายใส่เอา เดี๋ยวรถไปมันปลิวเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวสิซื้อข้าวให้คนละสิบโล แล้วก็ให้เจ้าหาบเมื่อเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปส่งฮอดทางเวเด้อเอ้ยเด้อ
โดยอ่ะสู้ๆเอ้ย
เออแล้วก็ให้เจ้าหาเมื่อเนาะ
โดย
เราก็ยังสิไปเวียกต่ออีกอยู่ <laughs> เออฟ้าแดดเมี่ยงเมี่ยงนี่เนาะ
แดดอันนี้อ้าย
พี่น้องเอ้ยโอ้ย โพดโพ ลูกก็บ่สบายว่าซั่น อืมข้าวน้ำก็ทันได้กินเนาะอยู่ทางเข้ามีอยู่บ่ร้านขายแนวกินปิ้งไก่ปิ้งหยัง
มี
อ๋อ
ละ
อาๆๆๆๆ มารถบ่จันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ให้บ่จันขับให้เนาะ
ลูกก็มื้อปลายมื้อบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วแหละไม่ได้บ่ได้เขากินแล้วก็ให้ลูกพัก
อ๋อลูกนั่นบ่ได้ไปเข้าโรงเรียน
โดยให้ให้ลูกพักมื้อนี้ให้มื้ออื่นไป
อ๋อมันบ่มีข้าวกินแหละ
โดย
ไปหาหน่อไม้มาอันน่ะขายซื้อข้าวก่อนเนาะ โอ
โดย้
พี่น้องเอ้ยจนให้ลูกหยุดโรงเรียนเนาะ
โดย
โพดว่าเออเพราะความบ่มี อืมต้องไปไปหาหน่อไม้ก่อนแล้วก็
โดย
เอ่อจั่ง มื้ออื่นให้ลูกเข้าโรงเรียนเนาะพอได้เงินมาซื้อข้าวกินก่อนว่าซั้นพี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย
โอ้ มานำกันจักคนมื้อนี้
ผู้เดียวเฮามา
มาผู้เดียวมาเจอเพิ่นอยู่พี่บ่
โดย
โอ
เรามาผู้เดียว
้ต่างคนต่างมาผู้เดียวเนาะ
โดย
อา ไกลเด้อพี่น้องเอ้ยปู
ไกล
๊ ทางเข้ามาก็บ่แม่นใกล้ๆเนาะ ประมาณสามสี่สี่ห้ากิโลพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อมาฮอดพี้ ย่างไปตากแดดอืมก็บ่แม่นง่ายๆเนาะ โอ้ลำบากลำบนอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ย เอ้อชีวิต ต้องดิ้นรน ชาวบ้านกลางใหม่เมืองพีนนะพี่น้องเนาะ เอ่อก็ถือว่าหนักหน่วงทะนวงในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ่อต้องสู้ชีวิตอีหลีบ่ว่าน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่เนาะ โอ้ถ้าลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า อ่านั่งรถเนาะก็จะแรงแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอ้อ รถก็มันเป็นเส้นทางหลักเนาะอ่าทางเลข ที่เก้าพี่น้องเอ้ย เอ่อเชื่อมต่อชายแดนเวียดนามฝั่งไทย ก็มีรถบรรทุกอยู่แหละแก่สินค้าเนาะแก่เครื่องแก่ของต่างๆหลายพี่น้องเอ้ย รถหลากหลายพอสมควรรถก็มีรถน้อยรถใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าติโต
โอ้
อ่า เอาไกลพอสมควรเพื่อสิฮอดทางแว่ มีทั้งรถเมล์รถทัวร์ อ่ารถโดยสารเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ ถึกดึกนองอ่าโธ่ โอเคพี่น้องมาฮอดแล้วบ้านกระยง ทางเวเนาะ อ่าอยู่ไสเอ่ยร้านขายข้าว
นี่แหละนี่แหละ
อืมอยู่พู้
โดย
โอ
หานพุ่นแหละ
้ โดยโดยไปซะลงมาบัดนี้ อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ให้เพิ่นย่างเข้าบัดนี้ก็ตอนนี้เข้าไปก็ประมาณสามกิโลหรือว่าสามหลัก บ่เตียงกับบ่จันก็สิฟ้าวไปเวียกต่อ เจอเพิ่นระหว่างริมทางแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาสองคนกับหลาน โอ้อยู่นี่บ่
นี่แหละ
โอ้สบายดี เออ ข้าวโลเท่าไหร่น้อ โดยอ่า เจ้าเจ้าอันน่ะมีมีค้านอันเดียวบ่
โดย
เอาเบื้องเบื้องเอาเบื้องละสิบเอาคนละสิบสิบโลโลดเนาะ
โดย
อ่าเอาแล้วเจ้าหาบเมื่อแล้วก็มาแบ่งกันเปลี่ยนกันหาบกับหลานหั้นแหละ
โดย
อืม แนวกินก็บ่มีหยังพี่น้องมีแต่
นี่แหละ
ส่ำนี้แหละเนาะ อ่าเอานี่แหละเอาปลาทูนี่แหละกับอันน่ะเบิดเท่านี้บ่ปลาทูก็
โดย
โอ้โตเท่าไรเนาะปลาทูนี่ ตัวละสี่เอา อ่าสิบโต ใส่ถุงคนละห้าโตเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นมากิน พี่น้องเอ้ยปลาทูทอด โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่เดะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ อืม ตัวละสี่พันกีบพี่น้องเอ้ย อืม ถือว่าตัวละสิบบาท บ่ฮอดตัวละเก้าบาทเนาะพอกินอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> แล้วก็เอาข้าวให้ข้อยอันน่ะซาวโล แบ่งเป็นสองถุงถุงละสิบโล ถ้าได้กินเอาข้าวเที่ยงบ่เอ้ย
ยัง
เอาข้าวเลยบ่ข้าวเราก็มีอยู่บ่
บ่
หนึ่งหนึ่งบ่หลายเนาะ
เรามันบ่ลาย
อ๋อพี่น้องมากินอยู่เฮือนเท่านั้นเด้อ
โดยโดย
<laughs> มีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยเอาให้เรามากินอยู่เฮือน ปลาทูทอดปลาเป็นตาแซ่บไปดิเหลืองเอาห้อยอยู่พี่น้องนี่เนาะ อืมอันนี้ก็ ร้านขายข้าว โอ้ขายข้าวต้มขนมมีเบิดเลยพี่น้องเอ้ยทางแว่เข้า อ่าบ้าน เราพู้นแหละบ้านกะยองแล้วก็บ้านกลางไม้พี่น้องนี่เนาะ อืม เป็นร้านค้า อ่าบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเรา ก็มีเครื่องค้าเครื่องขายเนาะ อ่าก็มีหลายอย่างหลายแนวมีน้ำปั่นน้ำ อ่านี่พี่น้องเอ้ย อืม กินบ่กาแฟนมเอ้ย
กิน
กินเอ่อกาแฟนมอีหล่าอีหล่ากินได้อยู่บ่ ฮะกินได้บ่เจ้ากะ หรือว่าเดี๋ยวสิเอาอย่างอื่น มันมีหยังแหน่นี่เนาะ อ๋อ เออเดี๋ยวให้อันน่ะ เจ้ากินแล้วบ่มื้อนี้หรือทันได้กิน กับกาแฟนมน่ะ
กินยัง ยัง
ยังทันได้กินบ่โอ้โดยโดย
ได้
หรือสิเอาเป็นขวดนี่บ่มันง่ายเอาเป็นขวดบ่ นี่ในตู้เย็นนี่มาเบิ่งดูฮะ
อืม
อ่ะมาเลือกเอาดูเจ้าจะได้หยังน่ะเอ้ย
อืมอ่ะแบบใดก็ได้นะอายเอ้ย
ฮะ มาเอาโลด
เกรงใจอาย
พี่มามาเลือกเอาดูฮะอีหล่ามาเอาดู
นาย ไปเลือกเองนะ
มาลวกเอาดูฮะนะ
เลือกเอง
ฮะ
บ่เห็นนะ
เลือกเอาโลด น้ำส้มก็ได้น้ำโออิชิก็ได้
เอาแต่
เอานมเอาอีหล่าได้เอาหยัง ฮะ
เนี่ย
เอาหยังล่ะเอาไหมเอานมคือกันโอเค นมไวตามิลพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อืม
ตัง
พี่น้องเอ้ย สิบโล หนักพอสมควรนี่เนาะ ปาโธ่ เปลี่ยนกันเด้อเพื่อสิฮอดนี่กะ
เลย จะเป็นอีได้ไหม
<laughs>
วนให้
อืมพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่ค้าเพิ่นก็ใส่กระสอบให้เลยเนาะใจดีดอกอัน โอ้ ใส่กระสอบน้อยพี่น้องเอ้ย สิบโลนี่ก็กินได้หลายมื้อเติบได้พี่น้องเอ้ยถ้าดำ อ่าสองสามคนนี่ก็โอ้ได้อยู่ มามื้อละโลนี่ก็ได้สิบมื้อพู้นพี่น้องเอ้ย เนาะอืม อันนั้นดูฮะอันน้องเอาเอาไม้คานจะมาดูฮะ โดย อ่า มัดให้นี่ได้ก็ได้ มัดแบบขอดใส่รถนะให้เพิ่นหาเมื่อ โดยอุ๊บโอเค พอดีคอนเพื่อเมื่อสิฮอดกะบ้าโต ผักซะเมื่อยซะเมื่อยอยู่บ่นี่เอ้ย
เช้าเมื่อยแล้ว <laughs>
<laughs> สาวโลพี่น้องเอ้ย ทางยากอยู่บ่เข้าไปนี่เราบ่ได้เข้าไปแต่หึงนะ
เออ ฝนตกยากแล้ว
ยากเลยเนาะเพราะว่าเราเคย
เลย
เข้าไปรถเคยคาเทื่อหนึ่งพี่น้องสองเทื่อพุ่นน่ะเกือบบ่อยากรอดเนาะ
ฝนตกนี่คันฝนบ่ได้ตกหั้นทางแห้งมันไปได้อยู่
อืม ช่วงนี้น่ะยากเนาะ
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย อืม เข้าไปนี่ก็มีหวังต้องได้ซุบรถนั่นแหละ อืมพี่น้องเอ้ยคิดเห็นบ่เตียงตอนยังน้อยเลยเคยหาบอยู่แบบนี้เออหาบไปมื้อนาเนาะรถบ่มีรถแต่กี้พี่น้องเอ้ยหาบไปเต้นเต้นเต้นไปโอ้แล้วก็เอากระสอบน้อยมาเตรียมไว้อย่างดีคักๆๆๆอาโอเคมาไล่เงินเลยบัดนี้เนาะอ๋อเบิ่งหาหนักจักอันโอ้ซาวโลพี่น้องเอ้ยอึบอืมก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
โดย
แต่สำหรับอันน่ะคนเคยหาบเคยคอนนะพี่น้องเอ้ยคนบ่เคยหาบก็ว่าหนักอยู่อ่าลองหาบเบิ่งดูหะเอ้ย <laughs>
เราให้
ฮึบเออเป็นจั่งใดก็
ได้ ได้อยู่
พอได้อยู่บ่
โดย
โอ้เบื้องละสิบโล
โดย
ปั่นกันคนละสอบกับหลานเด้อ
โดยโดย
อ่าโดยอ่ะปรุงลงก่อนปรุงลงก่อนเดี๋ยวเราจ่ายเราจ่ายลงก่อนฮะแม่นไว้ <coughs> ไวตามิลสองขวดแล้วก็ปลาทูสิบตัวเนาะเท่าไรก็สองแสนห้าสิบหกพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาถือเอาเอ้ยถือเอาเอาใส่คนละถุงเด้อ
โดย
แซ่บอยู่บ่ปลาทู
แซ่บ
สำหรับซื้อเอ้ยแซ่บบ่
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บได้เนาะอยู่แถวนอกที่บ่ค่อยมีแนวขายพี่น้องเอ้ย
อืม
สองแสนห้าสิบหกพันเนาะอ่าเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยอ่าอ่ะเอ้ยโดยขอบใจหลายๆเนาะเบิดเลยปลาทูเราเหลือสามตัวเขาเลาะพี่น้องเอ้ยโว้ยพี่ <laughs> ยังหลายอยู่ <laughs> อ่าไปซะเอ้ยบัดนี้เดินทางเนาะเพื่อสิฮอด
โดย
อ่าโตก็บ่ย้านล่ะว่ามีมีผู้คู่กับหลานอยู่
บ่บ่ย้าน
อืมโดยเนาะมีแต่ว่าน่ะใส่กรุ๊ปนี่เด้อมันฮ้อนแดดเนาะ
โดยโดย
อันอันขอขอเชือกฟางนี่ได้บ่โดยพี่น้องเอ้ยอันมีกรุ๊ปบ่เตียงเอามาให้เมื่อกี้นี่แต่ว่ายังบ่มีเชือกฟางผูกเนาะ
อืมเงินหน่อย
เอ้อ เอาประมาณอันน่ะโดยประมาณหนึ่งส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ใส่กรุ๊ปนี่นะเอ่อส่ำนั้นก็ได้หรอกโดยโดยอึบอ่ะเอ้ยผูกบ่มีกรุ๊ปใส่ก็โอ้บ่แฮงแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็บหัวเจ็บหางหมดแล้วเนาะอ่าโตเออกินนมนี่แหละท่าก่อนเด้อ
ๆโดย
รองท้องก่อนเพื่อฮอดบ้านฮอดช่องก็จั่งหากินข้าวกินปลา โอ้พี่น้องเอ้ยได้หลายมื้อเติบอยู่บ่สิบโลนี่เอ้ย
โดยลายมืออยู่
เออโดยเอ้าเดี๋ยวอันแล้วจั่งเฮามาคำมาทางแห้งมารอบหน้าสิแวะหาดอก
โดย
อ่ารอบนี้ก็เฮาสิขึ้นไปเวียกทางเหนือพู้นทางอันสิปูนพู้นก็เลยมาเจอเพิ่นพี่น้องเอ้ยย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่กับหลานเพิ่นเนาะอ่าอืมไปซะเรียบร้อยแล้วเบิ่งอันน่ะมากินปลาทูเด้อล่ะเด้อไป
โดย โดย
อ่าไปโอเคซะ
อืมขอบขอบใจ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อ
อายคือกันเดินทางปลอดภัย
โด ย
อยู่
โดยเอ้ยกะ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีอายเอ้ย
โดยสาธุเนาะ
อยู่ดีมีแรงต่อไปสาธุ
โดยเซาไวๆเด้อลูกเอ้ยกะเด้อ
โดย โดย
อ่าเดี๋ยวทางแห้งพุ่นแหละเฮาสิแวะเข้าไปหาดอก
โดย
พี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าไปแต่โดนเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าไอ้ล่ะ
ได้กินย้อนอายแล้วมื้อนี้
ฮะ
ได้กินย้อนอายเตียงแล้วมื้อนี้น่ะโดยอาย
บ่ <laughs> เบิดคักบ่แน่บ่อยู่เฮือนน่ะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เมื่อนี้ก็มา
เมื่อนี่ก็มาเลยเนาะ
โดยอาย
อื
จั่งใดก็ขอบอกขอบใจอายอีหลี
ม โดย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 บ่เป็นหยังเอ้ยช่วยกันเนาะ
โดย
อ่ามีแต่จั่งใดก็เปลี่ยนกันหาบกับหลานหั้นแหละเด้อเห็นว่ามันหนักก็ได้อืมพี่น้องเอ้ยอ่ะไปอีหล่ะอันน่ะให้สายกรุ๊ปยังทันได้ได้เนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดสายกรุ๊ปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาล่ะเอาเอามีละ
ยังเลยเนาะอายมีเนาะ
ฮะอ่าผูกผูกเอาเอาไม้ก็ได้ถือเอาผูกก็ได้อืมไปใส่บัดนี้อ่าไปถือเอาบัดนี้ละอ่าไปหาเมื่อบัดนี้แดดแลเพื่อสิฮอดบ้านฮอดช่องเนาะโอ
เออ้
ยพี่น้องเอ้ยไปโชคดีเด้อเด้อเดินทางปลอดภัยเฮาก็สิไปป้าก่อนบัดนี้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าไปซะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยหาบเอาอันอันละไผสิหาบหาบเอาก่อนอันนี้
นั่นแหละ
อ่าอ่าไปพี่น้องเอ้ยหาบเอาอ่าหนักบ่หนักกันแล้วสาวโลพุ่นเนาะโดยอ่าไปเดินทางปลอดภัยเด้อเด้อ
โดยอายคือกัน
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็เปลี่ยนกันเด้อกับหลานเด้อโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อบัดนี้เนาะเพราะว่าให้เพิ่นพุ่นแหละหาบเข้าไปพี่น้องเอ้ยก็ไกลอยู่พอสมควรแต่ว่ารถบ่เตียงเข้าไป มันไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะน้ำมันแบบว่าทางในบ่ยังข้ามห้วยอีก อ่าบ่เตียงเคยไปเทิงแต่ก่อนผมก็รถคาพี่น้องไปบ่ได้ เนาะมีแต่ให้เราหาบเข้าแล้วก็บ่เตียงก็บ่จันจอดท่าอยู่นอกพู้นพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าสิอันน่ะขึ้นไปต่อเนาะเอาเครื่องเอาของขึ้นไปให้พี่ให้น้องอยู่ทางสิปูนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยก็เจอเพิ่นระหว่างทางเนาะเพิ่นก็ย่าง ตอกแตกตอกแตกไปขายหน่อไม้กับหลานเพิ่นว่าซั่น ไปพี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณ อ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ได้ให้การติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะได้ส่งเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอตัวเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ